สวัสดีค่ะ พบกันที่ 11 12 นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้จะเป็น Honda Step Wagon นะคะ เป็นรถกึ่งครอบครัวใช้งานนะคะ MPV ก็คือรถตัวนี้จะเป็นรถนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ คือผลิตลายมาจากญี่ปุ่นเลย จะเป็นตัว Step Wagon หลังคาแก้วนะคะ เป็นรุ่น 2.0 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ ตัวรถ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะคะ Honda ตัวใหญ่ๆกระจังนะคะ กระจังก็จะเป็นโครเมียม ตัวนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของตัวรถนะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ ตามนี้เลยนะคะ two-tone ตามนี้เลย ยางมิชลินดอกเต็มๆเลยนะคะ สัปดาห์ที่12 ปี 22 เลย เต็มๆเลยค่ะ นี่จะเป็นตัวสุดท้ายพอดีนะของตัวรถเขาเลยนะคะ จะเป็นรถค่อนข้างจะหาค่อนข้างจะยากอยู่แล้วด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นภายในดำนะภายในดำเลย กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมท keyless นะคะ เปิดประตูอย่างนี้เลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเหมาะกับใช้ในครอบครัวตัวหลังคานะคะ ตัวนี้จะเป็นหลังคาแก้วโปร่งสบายเลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวหลังคา การนั่งการมองสมรรถนะ สบายตาเลยนะคะ ตัวนี้ รายละเอียดตัวนี้จะเป็นตัวท็อปตัวท็อปคืออะไร เดินค่อนข้างจะ ได้เลยเด็กเล็กได้เลยนะคะ ตัวนี้ แอร์ถึงนะคะแอร์ถึงทุกมุมเลยนะคะแอร์ถึงทุกมุมเลย จะเป็นรถกระทัดรัด ขับได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ จะเหมือนกึ่งรถตู้นะคะคันนี้แต่ว่ารถตู้กระทัดรัดตู้เล็ก รถรุ่นนี้มีค่อนข้างจะน้อยนะคะ มีไม่เยอะ จะเป็นรถนำเข้าเลย รายละเอียดตัวรถเจ้าของคนเดียวเลยนะคะ ข้างหลังแล้วเรามาดูกัน ข้างหลังนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ตัวเบาะก็พับได้นะคะ ใส่ของค่อนข้างเยอะเลย เป็นรถคันเจ็ดที่นั่ง ตัวเบาะพับได้นะคะ หารถเก๋งดีๆไว้ใช้สักคันหนึ่งก็รถเจ็ดที่นั่ง ใส่ของได้เยอะนะคะ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ตัวนี้ ลองดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อน มีน้อยด้วย มีไม่เยอะ ราคาตอนนี้นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,980,000 1,988,000 นะคะ ตัวนี้ราคาลงค่อนข้างจะเยอะเลย ปี 15 นะคะ ตัวกล้องหลังมีนะคะ ตัวนี้กล้องหลังมี เดี๋ยวรายละเอียดตัวพวงมาลัยข้างในเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปก็คือพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเขาก็คือใช้ฟังก์ชันรับโทรศัพท์ในรถได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลัง จอนะคะ เลขไมล์ค่อนข้างจะลึกดูชัดเจน เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ130,000นะคะ ไมล์ตรงตามศูนย์เลย หมวด Eco ใช้ได้ปกติ ประตูนะคะ สั่งการโดยใช้ รีโมทนะคะ รีโมทได้นะคะ แล้วก็สั่งการจากใช้คอนโซล นี่ได้เลยนะคะ เปิดได้ปกติ เวลาเราใส่ของได้ใส่ได้เยอะเลยนะคะ สั่งการได้เลย ขับสบายขับได้หมดค่ะ แอร์เย็นนะคะ เหมาะกับทัดรัดใช้ในเมืองเนาะตัวนี้ นะคะนาฬิกาปรับได้ แล้วก็บลูทูธในรถใช้ได้ปกติ ภายในสีดำเหมาะกับใช้ในครอบครัวเด็กเล็กคือ ดูแลรักษาง่ายนะคะ รถตรงจากศูนย์นะ มีประวัติตรงศูนย์ทุกอย่างเลยนะจ๊ะตัวนี้ ข้อมูลตรง มีคู่มือ มีประวัติตามระยะเลย มีน้อย น่าใช้นะคะ ราคาปรับลงค่อนข้างจะเยอะมากเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์นะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์ของตัวคันนี้นะคะ ก็จะเป็นHonda Step Wagon หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือ Spada นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวปี 15 รุ่น EL นะคะ เครื่อง 2.0 ไฟแนนซ์นะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีเครดิตดีตัวรถจัดได้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ หรืออยากจะดาวน์ซื้อสดได้หมด เพราะคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สนใจรายละเอียดติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เบอร์นี้นะคะ 088 016 4554 นะคะ หรือ search ที่ 1112 นะคะ ชมรถตัวจริงได้นะคะ หรือสนใจยังไงในการจัดไฟแนนซ์ติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจบการรายงานเพียงแค่นี้ เพราะจริงๆรถคันนี้เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ อ่ะนี้เราจบการรายงานเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ